วิ่งเร็ววิ่ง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 คนวิ่ง สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิวนี่วันนี้เราเอาแมวมาทำหน้าที่เขาได้ถูกต้องแล้วฮะเอามาหาหนูครับผม เราก็เปิดแนวนะก็เปิดแนวพวกเศษหญ้าอะไรมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเราต้องคัดพวกหน้าดินออกครับผม นี่หนึ่งตัวแล้วครับ เอาแมวมาหาหนู <laughs> ดูท่าน่าจะมีเยอะครับนี่ 2-3 ตัวแล้ว เปิดทุกกองมีทุกกอง วิ่งวิ่งวิ่งอ้นวิ่งเร็ววิ่ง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 อ้นวิ่ง หนูหนูหนูหาหนูหาหนูหาหนู <laughs> วันนี้แหละครับใช้เต็มที่ เอาแมวมาหาหนู เรามาลุ้นไปกันนะว่ามันจะเจออีกไหม เปิดหัวคลิปมาก็เล่นไปเลยหนึ่งตัว วิ่งหนีอีกหลายตัวครับ ไม่ทันเห็นไม่ทันดูให้จับ นั่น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 เจอเจอแล้ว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 โอ้โหในอันไวจริงครับไวจริงไวจริง บุ๊บบุ๊บ อ้าวอ้าว ไม่ทันนะฮะ ไม่ทันนะครับผมไม่ทันนะครับ ไม่ดราม่าเด้อนี่ก็เป็นการทำมาหากินของบ้านผมเงี้ย ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ได้งานด้วยครับได้ของกินด้วย วิถีชีวิตวิถีชาวบ้านฮะ ยาวๆยาวๆถ่ายกันยาวๆ นี่ไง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  <laughs> ปุ๊บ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  ไปไหนแล้ว วิ่ง วิ่ง เอาไปได้การได้งานกันแล้ววันนี้เอา หาเทนหนูนะ โอนวิ่งโอนวิ่ง โบก โอ้โห เรียบร้อยไหนอ้นครับผมเรียบร้อยผมครับ เปลี่ยนแผน นิดหน่อยครับพอดีมี งานด่วนเข้ามา จากงานทอยก็อยู่ออกงานนอกครับนิดหน่อยครับประมาณสัก50เที่ยว ก็เลยย้ายมาตักดิน ไปส่งลูกค้าหน้างานครับ108แล้วก็ไปรออยู่แล้ว12 ตัน ครึ่งนะ ใช้โหมดเพโหลดเรียบร้อย แม่ย้ายมามุมนี้นี่มืดตึ๊บเลย ย้อนแสงนิดหน่อยนะฮะ อากาศยามเย็นนี่ก็เกือบ5 โมงแล้วครับ เต็มแล้วนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ตามรับชมฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook เพจทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามถูกใจกันด้วยนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณครับ